ขณะที่ในภาคส่วนขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาก็รับการเปิดเผยแล้วนะคะว่าปีนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาค่ะก็จะร่วมจัดงานเทศกาลส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เช่นเดียวกันนะคะโดยจะใช้พื้นที่นะคะบริเวณสวนสาธารณะในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลาเป็นสถานที่ในการจัดงานค่ะ ปีนี้นะคะทางด้านเทศขอไปทางด้านองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะได้ออกมาประชาสัมพันธ์แล้วค่ะว่าระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลานะคะจะมีการจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยจะมีการเชิญศิลปินชื่อดังค่ะอย่างที่เห็นเลยไม่ว่าจะเป็นคุณเต๋าสมชาย เอ่อขอไปค่ะคุณเต๋าสมใจเข็มกลัดนะคะแล้วก็คุณมอสปฏิภาณค่ะที่จะมามอบความสุขให้กับพี่น้องประชาชนคนสงขลานอกจากนี้นะคะก็ยังพบกับการแสดงวงดนตรีจากโรงเรียนเทศบาลในพื้นที่และก็จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาค่ะนอกจากนี้นะคะก็ในคืนสุดท้ายก็คือ สามสิบเอ็ด ธันวาคมของปีนี้ค่ะก็เชิญชวนทุกคนไปร่วมนับถอยหลังต้อนรับเข้าสู่ศักราชใหม่นะคะแล้วก็ยังมีการแสดงพลุสุดอลังการนะคะสถานที่ที่จะจัดค่ะบริเวณสวนสาธารณะเมืองสงขลานะคะงานนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมถึง สอง มกราคมปีหน้าเรียกว่าจัดกันหลายคืนทีเดียวนะคะสำหรับกิจกรรมที่เกิดขึ้นรวมไปถึงก็ยังมีการออกร้านจำหน่ายสินค้าด้วยนะคะก็สามารถไปร่วมงานกันได้เริ่มต้น ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้จนถึง สอง มกราคมปีหน้าค่ะ